ไปหาหมอเขาว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
แล้วนี่เฮาก็มากินยาทั่วไป กินยาทั่วไปมันก็ดีขึ้นชั่วคราว
เออ
กินดีชั่วคราวแล้วเฮาก็มากินมาเรื่อยๆแบบว่าเป็นหนูทดลองยาบ่เถาะว่าง่ายๆ
เออ
กินมาเพราะว่ามากินตัวนี้เบิ่งว่าเออ มันกินแล้วมันมันมันมึนมันชา ตอนนี้ขาข้างทั้งสองข้างเนี่ยมันก็ล้าเนาะล้าเบิด มากินยาตัวนี้มันก็เออค่อยๆดีขึ้น แต่ว่ายังบ่หายขาด แต่ว่ามันดีขึ้นหลาย
แต่ก่อนย่างได้บ่แต่ก่อน
อ่า แต่ก่อนย่างมันย่างได้อยู่แต่ว่ามันสิลากแข้งลากขาไป
เออ
เฮาสิก้อยไป มันสิย่างประมาณเก้าสองเก้าแล้วมันจะล้ม
มันมันจะมีความรู้สึกบ่มันมีความรู้สึกในพื้นในในเจ็บบ่
มันมันบ่มีความรู้สึกหยังเลย มันชาเบิด
ชาเมิด
แม่นมันชาตั้งแต่
เป็นมาโดนปานใดแล้ว
เป็นมาสิบปีแล้ว
ปี วันนี้หลังจากที่กินอันนี้แล้วแหละมันมันมีความรู้สึกเจ็บ
มันเจ็บ เดี๋ยวนี้เจ็บแล้วเฮาก็เออรู้จักว่าเออชาน่ะมันดีขึ้นหลาย เออดีขึ้นไอ้ตรงอันนี้เฮากับบ่ชาเดี๋ยวนี้ตรงแอวนี่
อ๋อ อ่ะ
มันมาลงจุดลงหัวเข่าลงข้อเท้าเดี๋ยวนี้หัน
โอ้แล้วก็เดินทรงโตได้บ่บัดนี้เดินทรงโตได้บ่
มันดีดีขึ้นนะ ได้ แต่ปะไม่คันเท่าได้แล้ว เดี๋ยวนี้หัน
โอ
กำลังเฮียนย่าง
้